สวัสดีครับ เอฟ ซี ของนาทวีคนเดิมครับ เกาะติดสถานการณ์อาการคนป่วยล่าสุดครับ เมื่อคืนผมก็เฝ้าเลาคนเดียวครับ เลามีอาการหายใจบ่สะดวกครับ เนื่องจากออกซิเจนก็เบิด ให้ว่านอนเทิงดิ้นเทิงไอ มีอาการหนาวพร้อมครับ สามวันคืน สามวันก่อนนี่ครับร้อน มามื้อนี้หนาวครับพี่น้อง เป็นอาการแปลกๆ เป็นแปลกๆ แปลกๆ แบบผมบ่เคยเจอเลยครับ คิดอยากกินนั่นอยากกินนี่ ของเราก็บ่รู้กันกินบ่ได้ดอกครับ อันนี้ก็เป็นเวลาตีห้าจะหกโมงพอดี ก็เลยอัดคลิปล่าสุดอัปเดตอาการคนป่วยให้ เอฟ ซี ให้ได้ได้เบิ่งกันได้เห็นกันครับ ว่าอาการเราเป็นแบบนี้ ก็เป็นจั่งซี้แหละครับคนป่วย บางทีก็ผมก็งงๆบ่เข้าใจบ่เคยพ้อบ่เคยเข้าดูแลคนป่วยเนาะครับ ต้องเข้าใจผมนำเด้อ บางครั้งก็บ่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่นำเพิ่นดอก บางทีก็คนป่วยก็อยากได้นั่นอยากได้นี่ ผมก็เฮ็ดบ่ถูกคือกัน
รอรอสั่งออกซิเจนอยู่ผมก็ไปเป็นเป็น
ผมก็เว้าก็บ่เก่ง เลาก็เพิ่นผู้นอนอยู่นี่ผู้ป่วยเดี๋ยวนี้ก็หายใจบ่สะดวกบ่อิ่มต้องการออกซิเจน รอออกซิเจนอยู่ครับ
เอาอยู่เป็นเนาะ
ออกซิเจนมันเบิดแต่ตอนใดผมก็บ่ได้เช็กเบิ่ง เพราะว่าเวลาเราใส่เราถอดออกก็นึกว่ามัน เราก็บ่ได้สังเกตเนาะ ก็นึกว่าถอดออกแล้วก็มันก็คือว่ามันสิมันบ่ได้ต้องต้องไปเช็กเบิ่งวาล์วปิดเปิดออกซิเจนเนาะ มันหลายอย่างหลายแนวเนาะ ผมก็เบิ่งบ่ทันเบิ่งบ่แนมเบิ่งเบิ่งคนเดียวเนาะ เดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็จักอิหยังแหน่ครับ มันเบิ่งบ่ทัน นี่ก็แต่ปานนั้นก็มันก็ผมก็คิดว่ามันก็สิใช้ได้โดนเติบอยู่ดอก ผมก็บ่รู้ว่าใช้ได้จักมื้อ แต่ว่าพอผมลงมานี่ ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันเบิด คันบ่ไปเปิดเบิ่งนี่ก็บ่รู้ว่ามันเบิด เพราะว่าเลาว่าเลาหายใจบ่สะดวกเมื่อคืนนั้น ก็เลยสิเอาออกซิเจนใส่ให้ ไปหมุนเบิ่ง ออกซิเจนเบิด เอ้า โอ้ยเนาะ ผมก็ตกใจอยู่เดะครับ เลาก็ว่าเลาหายใจบ่อิ่มบ่อิ่มบ่อิ่มอยู่ ผู้เราก็นอนเฝ้าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดบ่ถูก แต่เลาก็ไปของเลาอยู่ดอก เลาก็ฝืนหายใจของเลา ของเลาล่ะครับ ผมก็บ่รู้เนาะ ตามสภาพร่างกายล่ะ เอฟ ซี ครับ พี่น้องครับ ทีนี้เลากำลังนอนอยู่ นอนแบบบ่หลับดอกครับ ทันโดนก็ไออีกแล้วผมว่านี่ ซอมเบิ่งอาการเลาอยู่ แต่ก็ไอเป็นบ่ถี่ดอกครับ ไอห่างห่างอยู่ครับ บ่ถี่หลายปานใด ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับ เรื่องไอนี่ครับ เรื่องเหี่ยวก็เหี่ยวปกติอยู่ครับ แต่ว่ามันนั่นสายเหี่ยวนั่นมัน ผมก็บ่เข้าใจคือกัน มันเหี่ยวมันแหลกบ่ เหี่ยวแล้วมันเต็มสายนี่มัน มันบ่มีอากาศเข้าหรือจั่งใดนี่ มัน มัน มันลงบ่เต็ม มันลงบ่ บ่ฮอดถุง ถุงเหี่ยวนะครับ ผมเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ผมก็ซอมแล้วก็ซอมอีกอยู่ ห่าลางเที่ยก็หมุนก๊อกมัน มันก็ไหลอยู่ มันค้างอยู่สายน่ะ ผมว่ามันย้านมันไปถูกแผลคนป่วยจั่งซี้น่ะ น้ำเหี่ยวครับ ก็จั่งซี้ล่ะ เข้าใจผมเนาะ ผมบ่เคยเฝ้าคนป่วย ซอมเบิ่งอยู่เนี่ย อันใดบ่ถูก อันใดจั่งใด นี่ก็เป็นอู่ครับ อู่ผมนั่งอยู่ซุมื้อครับ ตั้งแต่มื้อมาพู้นล่ะครับ นั่งอยู่นี่ซุมื้อ นั่งเฝ้า รอลุงป้าน้าอามาอยู่เป็นหมู่มาเล่นนำครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดบ้าน เก็บของ ก็ถือว่าสะอาดแล้วครับ ประตูบานนี้ก็สิเปิดเด้อครับ เปิดให้ลม ลมมันเข้า บ้านก็เป็นตาอยู่อยู่ครับ ถนนก็โล่ง เป็นตาอยู่ นี่ก็ทำความสะอาดมื้อนั้นครับ มื้อ มื้อวานครับ เหลือไว้แต่ต้นขนุนนี่แหละครับ บ่ตัดออก มันหมากมันดี มันมีหน่วย หน่วยมันดก อันนี้จะเป็นรถพี่ชายเพิ่นเอามาไว้ให้ขี่ครับ พี่ชายใหญ่ ว่ารถคนป่วยนี่มัน มันสตาร์ทบ่ติดแล้วครับ มันพังแล้วครับ จักมันเป็นนำอิหยังบุครับ นี่ก็สิเป็นข้าวพี่นางอ้ายเอามาให้ไว้จะหุงกินครับ รอพี่น้อง รอออกซิเจนล่ะพี่น้อง รอออกซิเจนมาให้คนป่วย ออกซิเจนเบิดมื้อคืน ช่วงนี้ก็รอออกซิเจนอย่างเดียว หายใจบ่อิ่ม หายใจบ่สะดวก ก็อาการคนป่วยล่ะครับ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี เราก็ให้กำลังใจเรามาเด้อครับ ให้กำลังใจเรามาหลายๆ เยอะๆ เพื่อสิมีกำลังใจสู้ต่อไปครับ ผมก็มือใหม่หัดถ่ายเนาะ คงบ่ว่ากันครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บเด้อ สาธุ ขอบคุณครับ